สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tham Channel เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ย วันนี้ map ที่ผมจะมาเล่นก็คือ map นี้ Squid Game map นี้ได้มาจากซีรีส์เรื่องหนึ่งใน Netflix ชื่อเรื่องว่า Squid Game ครับ ผมเข้าก่อน วันนี้เราจะมารอดหรือเปล่า เพื่อชิงเงิน เข้ามาแล้วแล้วก็ให้เลือกอ่ะ ให้เลือกซีซั่นเหรอ ซีซั่นหนึ่ง เข้ามาแล้วจะเข้าใจอย่างเงี้ยครับ ก็ให้เข้าไป เข้าไป นี่ผมเข้ามาแล้วอะไรเนี่ย อะไรนะครับ ไม่รู้เสียงผมแปลกไปหรือเปล่า แต่ว่าผมก็จะมาเล่น เขาพิมพ์อะไรกันอะ อึดอัดมาก โอ้ย หก สอง สอง หนึ่ง เก็บ วาร์ปแล้ว วาร์ปแล้ว เข้าไปแล้ว เอามาเลยครับ เสียงผมอาจจะแปลกไปนะ ไม่รู้แปลกหรือเปล่า ไม่รู้ทุกคนได้เสียงผมเป็นไง แต่ที่รู้ เสียงผมมันเงี้ย อะไรอะยังไง ผมอธิบายไม่ได้ จะเป็น play Welcome to Squid Game. This is red light, green light. Get it on order is not is will is the อะไรเนี่ย เกมโกโกวา หยุด พักแล้วพัก เอ้ารอดยังไง เอ้ยมีคนล้มมีคนล้ม เจ้าจ้า ถึงแล้วถึงแล้ว ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว เจ้าอะ พักก่อน โอ้ย ถูกใจเลยตอนนี้ โอ้ยกระตุกมาก ถ้าสมมติว่าผมตายในเกมแล้วก็ตามคลิปนี้จะจบทันที ผมลืมบอกไป คนนี้ไม่ได้ใส่ชุดเพราะว่าเขาใช้ตัวละคร AI ตัวไม่ดิตัวละครสมจริงอ่ะคนเมื่อกี้เนี่ย ใส่เสื้อลายน่ะนั่นน่ะเนี่ยคนเนี้ย เข้ามากัน ผักเบคอนเลย พักเลย พัก พัก ยังไงล้มเลย <coughs> พัก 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 โอเคคนตายไปแล้ว โอเค ให้เรา ขึ้น ให้เราขึ้น ใช่เหรอ โอ๊ยตก คนที่ถือกิ่งไม้อ่ะถ้าสมมติว่า เอาไปใส่คนอื่นไม่ทันเขาคนนั้นจะถูกยิง ใช่เหรอ ขึ้นไป จริงๆแบบนี้ เป็นแมปแรกที่ผมเล่น ROBLOX ใหม่ๆเลยครับ แมปแรกเลยครับจริงๆผมเล่นมานานแล้วจริงๆไม่ได้ จริงๆไม่ได้เล่นตอนเหมือนตอนนี้นะครับ แต่ว่าผมใช้อีกเครื่องนึงนะครับที่ตอนนั้นที่ผมเล่นอ่ะ แต่ว่ารหัสนั้นมันไม่อยู่เลยครับ มันไม่อยู่เลยครับเพราะว่าลบไปแล้วครับ โอ้ยขึ้นมาอะไรที แล้วแมปเนี้ยผมเป็นแมปแรกที่ผมเล่นรหัสใหม่เป็นรหัสนี้นะครับ เป็นรหัสสุดท้ายของผมแหละ ขึ้นไม่ได้โอ้ยเช็ดมือก่อน โอ้ยเดินยากจัง ควรแนะนำเช็ดหน้าจอนะครับถ้าจะเล่นอ่ะไม่งั้นมันจะเดินไม่ติดอย่างนี้ เช็ดจอด้วยครับ ถ้าจะเล่นควรเช็ดจอครับไม่งั้นจะเดินไม่ติดอย่างผม วู้ฮู้ โอเคไหน เอาไหนอะ โอเคกลับมาแล้ว ให้เรานอน ชิมนอนก่อน นอนก่อนดีกว่า เฮ้ย ผมเต้นโชว์ไปเลย มีเวลา2 นาที ไม่ดิ120 วิเท่ากับ2 นาที พูดเลยเนี่ย จริงผมดู spoil นะครับ จริงๆ Squid Game ผมดู spoil นะ ไปดูหนังจริงมาอย่างโหดครับ ผมเลยดู spoil แทน ไม่รู้ผมดูหนังจริงมาแล้วอ่ะมันรุนแรงมากอ่ะ ผมเลยดู spoil แทน ไม่มีใครสนใจผมเลย ผมก็เต้นไปดิ ถ้าถามว่าผมท่าเต้นมาจากไหน ผมได้มาจาก map หนึ่งครับ เป็น map ที่บอกว่าแจกของฟรีนะครับ ก็เต้นท่า เอ๊ะมืด เดี๋ยวท่านี้ หรือว่าจะท่านี้เอาอยู่ไหนมืด หรือว่า จะท่านี้ ถ้าวันนี้ผมได้มาจาก map เดียวกันนะครับ โอ้โห ดูพวกผมดูเขาตีกันนะครับ ดูเขาตีกันนะครับ โอ้โหโอ้โหกำลังขึ้นมา อยากรบแจว่ะ นี่แหละนี่แหละเอาโอเครอดแล้ว โหคนตาย ผู้คุมมาส่งไปเก็บด้วยผู้คุม เก็บต่อไปแกะน้ำตาล นี่คุณจะได้อะไร โอ้โห หาผมเถอะ อันนี้พอได้อยู่ หาผมเถอะโอ๊ย เย่ได้แล้ว โอ้โห ตายข้างๆผมเลย เฮ้ย แย่งอีเตอร์ผมทำไม เย่ได้อีเตอร์แล้ว คนนึงอะ กำลังแกะอยู่ แกะได้ โอ้โห ได้ร่ม คนได้ร่ม กวนดีกว่า กวนดีกว่า กวน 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 กวนเรา เอ้ย ถ้าไม่ได้ทำอ่ะ ไม่กันตายนะ จะหมดเวลาแล้วนะ ทำเสร็จยัง ถูกกำจัดไปซะ เอาทำเสร็จเฉย ต่อไปเกมกระจก เราต้องไป โอ้ ไปแบบโกงแบบนี้ เอา ผมตก ผมตก แต่ว่าคนหนึ่งมันยังรอด เอือ คลิปนี้ก็จบแล้วครับ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ